กอ้อน ออดถามความเก่า คิดถึง ฉันบ้างหรือเปล่า เธอยังเหมือนใจคนเก่า อยู่หรือเปล่า เนาะรับประทานอาหารกันน่ะอิ่มแล้วอ่ะก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะคะคุณลูกขา แล้วชายน้อยอ่ะโปรดเมตตา เด็กสตรีและคนชราด้วยนะคะไม่ใช่จะข่มขู่เขาเข้าใจไหมคะชายน้อย เข้าใจที่แม่พูดไหม เจ้าตัวใหญ่สายสวาทอย่าเกลี้ยวกราดน้องๆ จงปกครองดูแลให้เหมือนหนึ่งแม่เลี้ยงเจ้า พี่ต้องออมต้องออมถนอมใจน้อง มิทำคุณข้องมองใจ เห็นนกน้องบอกว่าไม้พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา เห็นปูน้องบอกว่าปลาพี่ก็ว่าปลาดังตาดวงใจ แม้นมีใดปรารถนาจะเสาะจะหาให้พันทันใด มิทำให้ขัดเคืองใจไม่ขัดเคืองใจให้เคืองเลยเชียว พี่เอ๋ยแม้นรักน้องมัน สัญญา สัญญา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  จะรักน้องแนบอุรารักเดียว รักเดียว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  ความรักไม่ไกลสักแม่นิดเดียว นิดเดียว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  หญิงใดไม่ปองข้องเกี่ยวแมวตัวไหนไม่ปองข้องเกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ข้องเลย คำสัญญาที่ให้ แน่ใจแล้วหรือ พี่จะยึดถือมิเลือนเลือนไร ปล่อยนานไปแล้วจะทำชวนเชย เจ้า เอ๋ย เชื่อเถิดนะดวงใจตอนเย็นมันดีแบบเนี้ยถ้าเกิดกลางวันก็ต้องปิดแล้วมันร้อน ตอนเย็นมันก็แบบ ต่อเวลาได้อะเรานั่งต่อแล้วก็ เรานั่งอยู่เราก็ยังไม่ต้องปิด เราลุกไปเราก็ปิด รักเอ่ยน้องเองยังเฝ้าเฉลียว จงใครครวญ หัวใจ ใครเราใคร ไหนกันแสนรักมัน ห่วงใยเธอมากกว่าฉัน มัวปิดบังฉันยัง มีเรื่องใด พูดกัน บอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป สายตาเธอบ่งบอกเห็นใจกันอย่าหลอก
เป็นมะนาวเหมือนกัน มะนาวเขาเรียกอะไรมะนาวอะไรอ่ะ
ถึงต้องช้ำใจตาย
ไม่ใช่มะนาวบ้านเรานี่แหละแต่ลูกใหญ่
โอ้ยเย็นสบายชื่นจริงสดชื่นเหมือนยืนบนนั่นเขา ถึงต้องช้ำใจตาย ฉันก็พร้อมยอมตาย พี่ อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตอมเพราะรักไม่ยอมยามยาก ขอบทะเล จะหาตรา มาฝาก แม่คุณขวัญใจคนยาก ของฝากจากพี่ได้ไหม โปรดเมตตารักพี่สักนิด มอบอุทิศชีวิตให้ฝาก ผ่านไป